อะไรคือสิ่งที่กำหนดตัวตนของยุโรปตะวันออก คือคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่พรมแดนนะครับ แต่มันคือบทบาทในประวัติศาสตร์ ในฐานะที่เป็นเหมือนสี่แยกสำคัญ ที่เชื่อมโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเอาไว้ด้วยกัน
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องเข้าใจเลยก็คือ เอกลักษณ์ของภูมิภาคนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบโดดๆ แต่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากการเป็นจุดแลกเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการค้า วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งการเป็นสมรภูมิรบ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ในทุกมิติของสังคมที่เรากำลังจะได้เห็นกันต่อไป
จากตรงนี้เราลองซูมเอาออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจพื้นฐานทางภูมิศาสตร์ แล้วก็ลักษณะต่างๆ ที่ทั้งภูมิภาคนี้มีร่วมกัน
ทีนี้ลองมาดูขนาดของภูมิภาคนี้กันหน่อยนะครับ จากข้อมูลจะเห็นเลยว่า ยุโรปตะวันออกเนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่